กระถิน เยียะหยัง
ส่งวิดีโอให้มะลิ เพราะว่ามะลิว่า ก้าย อยู่นี่ so bored อ๋อ โอ้ย
เอ็นดูลี่แต๊
มันส่งข้อความว่าอยากอยู่นำลาว มากะ ไม่มีใครว่ามาไม่ได้ มาเลย ถ้ามาได้ก็มา
ตอนนี้ถิ่นอยู่ไหน
ตอนนี้อยู่ขี้หลง
ขี้หลง จีหลง คนไทยฮ้องก่อลูก
จีหลง
จีหลง ภาษาอังกฤษฮ้องว่าหยัง
ขี้หลัง
ขี้หลัง
เหมือนขี่หลังกั๋น
ขี่หลังไปเลยเนาะ
อันนี้เป๋น Rainbow House สวยเนาะแม่
เจ้า
สวยมาก Rainbow House ในไทยว่าหยังก่อ Rainbow สวรรค์ สีหวัน
บ้านเฮาเขาเรนโบว์เขาฮ้องว่าหยังก่อ
แม่บ่ฮู้ สี
สีรุ้ง
สีรุ้ง
บ่ใจ้ บ่ใจ้
รุ้ง
เปิ้นฮ้องว่ารุ้งกิ๋นน้ำ
รุ้งกิ๋นน้ำ แต่มันบ่ใจ้รุ้งกิ๋นน้ำ มันเป๋นสีรุ้ง
สีรุ้ง เรนโบว์ โอเค Yes มีกี่สี เรนโบว์มีกี่สีอ๋อ
เจ็ด
เจ็ดสี
Red orange บ่ต้องถามสิ บ่ฮู้
<laughs>
บ่ฮู้สีเรนโบว์มีหยัง แต่ฮู้มันมีเจ็ด หกสี
โอเค ถิ่น ตั๋วนั่งรถไฟจากไทเปมาจีหลง
45 นาทีค่ะ
45 นาที
ก๋ำ suitcase ไปย้ายโรงแรมเนาะ วุ่นวายขนาดมาก กว่าจะได้ปะ station แพลตฟอร์มอะหยังอะหยัง แพลตฟอร์ม station ปะยากมาก แล้วก็
โรงแรมเปิ้นหื้อเช็คอินกี่โมงก่อ
5 โมง แล้วก็เฮาไปเถิง 1 โมง ต้องนั่งรอ แล้วก็นั่งรอก็ว่า โอ้ ไปแอ่วดีกว่า เฮาก็มาแอ่ว Rainbow House Rainbow House
จีหลงมันเป๋นท่าเรือน่ะลูก
สวยเนาะแม่
สวย
สดชื่น กลิ่นสดชื่นมาก ก่อนจะถ่ายคลิปแม่ว่าห้ามว่าสดชื่น เพราะกลิ่นบ่ได้ เพราะกลิ่นบ่ได้ แต่เปิ้นจะว่าสดชื่น วิวสดชื่น
ถิ่นขยับไปปู๊นหน้อยกั๋นลูก
นี่บ่
ยับ
อุ้ย เฮาไปคาเฟ่เนาะ True Make Coffee Cafe
แล้วเฮาต้องข้ามเรือไปจะใดลูก อ๋อ บ่ต้องข้าม เฮาเดินไปตางปู๊น เดี๋ยวก่อน เฮาถ่ายไปสุดปู๊นก่อนลูก
เดี๋ยวเฮา โอเค มีตี้อ้อมก่อน
มีก่ะลูก
อันนี้เป๋นพิสตาชิ
อ๋อ ดาวติ๊กต็อก ขอถ่ายรูปด้วยได้ไหมครับ
อ้าว คนไทยเหรอ
คนไทย
แม่ปะคนไทย
อ๋อ เจ้า
เอามา ขอถ่ายรูปให้หน่อย จะได้เจอ ตัวรู้จักกัน โอ้ ติ๊กต็อกทำไมไม่เลย มะลิกับกระถินใช่ไหม
เจ้า มะลิบ่อยู่แล้ว
อ๋อ
ไปอังกฤษแล้วจ้ะ
ขอถ่ายรูปหน่อย
ตัวไม้ใช่ไหมหรือว่า
ค่ะ หนึ่ง สอง สาม
ครับ ขอบคุณครับ เอาถ่ายให้น้องด้วย มาเจอมาเที่ยวปะ
ขึ้นเชียงใหม่ เห็นอยู่ อ่ะ หนึ่ง สอง สาม เฮ้ย ขอบคุณค่ะ
เราถ่ายแล้ว
รู้ว่าแม่อยากไป